น้ำท่วมอย่างนี้ revo ดีกว่ากับเจ้ารถกระบะยกสูงคันนี้ครับ กับ Toyota Revo 2.4e Prerunner นะ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2019 และไมล์หลักหมื่นเท่านั้นไปดูออปชั่นกันสำหรับคันนี้นะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector แบบนี้ กระจังหน้าหล่อๆ คมๆเลย ตัวนี้มาพร้อมกับโครเมียมเงาๆ ตัดด้วยสีดำ piano black แบบนี้รังผึ้งระบายความร้อนได้ดีมีสปอตไลท์คู่หน้า ตัดขอบคิ้วโครเมียมมาให้พร้อมเลย ล้อแม็กตัวนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะ ขอบ 17 เลย บันไดข้างขึ้นลงให้สะดวกและย้ำเลยว่าคันนี้เป็นรถยกสูงเหมาะกับรถช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้พร้อมและตัวนี้เป็นกระจกโครเมียมด้วยพับปรับไฟฟ้าสัญลักษณ์ Hilux อยู่ครบหมด มือเปิดได้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานแบบนี้เลย และดูภายในได้เป็นเบาะผ้านั่งสบายไม่อมความร้อนเลย ตัวนี้ได้เบาะทรงสปอร์ตกระชับตัวด้วยคอนโซลสวยๆ ตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะ แผงประตู piano black และสีเทาตัดดูหรูหรากันไปเลยทีเดียว หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลย โครงสร้างสวยเดิมดูรอยซีลกระดูกงูได้เลย เนียนๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้เม็ดอาร์ตสวยไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาแน่นอน หัวน็อตตามซอกประตูนะ ได้เดิมไม่เคยโดนประแจมาก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเบาะด้านหลังก็เช่นกัน กว้างนั่งสบายและตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถที่ไม่อมความร้อน มีที่พักแขนตรงกลางให้นะ ที่สำคัญเป็นที่วางแก้วให้ด้วย มีช่องเก็บของให้อีก ใครที่ต้องการซุกซ่อนสมบัตินะ สามารถใส่ไว้ใต้เบาะได้แบบนี้เลย เพื่อความปลอดภัยเกิดเราไปจอดรถข้างทางหรืออะไรแบบนี้นะ บอกเลยว่า safety จริงๆ กันชนท้ายมีมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วย สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้นะ ตัวโคมไฟนะไม่มีแตกร้าวด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ และมือเปิดฝาท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ตัว liner ต้องบอกว่ารถไม่เคยบรรทุกเลย แทบไม่มีรอยขีดข่วนนะ และดู ด้านท้ายนะตัวนี้นะ รอยอาร์คทุกอย่างเนี่ยเนียนๆรอยเชื่อมระหว่างตัวถังกับฝาท้ายนะ พร้อมๆเลย ดู สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ การันตีเลยว่ารถได้โครงสร้างสวยเดิมไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับฝั่งคนขับนะก็บอกเลยว่าได้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มเลย ขึ้นลงมีบันไดข้างให้ แผงควบคุมไฟฟ้าตรงนี้นะ เป็น piano black นะและเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้า มือเปิดด้านในเป็นโครเมียมให้แบบนี้ ไมล์คันนี้นะวิ่งอยู่ที่ 89,400 กว่ากิโลเท่านั้นเอง พวงมาลัยเนี่ย multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียงให้ สามารถเชื่อมต่อรับสายโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะ เครื่องเสียงวิทยุได้เป็น built-in จากโรงงานเดิม รองรับ USB AUX ให้ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกและที่สำคัญเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ดู Eco Mode ทำงานเห็นไหมขึ้นที่หน้าปัดหน้าจอกันไปเลย Power Mode ก็คือกดสวิตช์ปุ๊บบอกเลยว่าออกตัวไม่มีอืดแรง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับฝากระโปรงนะโครงสร้างสวยเดิมเลยสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่มีเป็นขุยไม่มีหลุดรุ่ยเลยอ่ะเริ่มที่หัวน็อตด้านซ้ายนี่ไม่เคยโดนประแจเลยแล้วดูฝากระโปรง ปั๊มนูน toyota ทุกอย่างอยู่ครบหมดตามซอกนี่นะไม่มีตำหนิแน่นอนเบรก ABS กันล้อล็อกมาให้พร้อม สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดและน้ำยา coolant ไม่มีพร่องเลยอยู่ในเกณฑ์การใช้งานเครื่องเดินเรียบนิ่งเลยแอร์เย็นเจี๊ยบและตัวนี้ย้ำว่ารถโครงสร้างสวยเดิมดูคานเดิมปี 2019 แท้ดูจากเพจได้นะครับตัวนี้เนี่ยได้เพจแท้ปี 2019 เลย อ่ะโครงสร้างดีซ้ายขวาหัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยใครที่กำลังตามหาอยู่นะรถกระบะเกียร์ออโต้4ประตูนะแพรบอกเลยว่าขับคันนี้ไม่มีเหงา ไม่มีเบื่อและเป็นรถตัวยกสูงพร้อมลุยไปได้ทุกที่ราคานะอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้นและย้ำนะว่าคันนี้ได้เป็นรถไมล์แท้เข้าศูนย์ดูแล service ตลอดเลยข้อดีเลยนะลูกค้าสำหรับรถสำรองหน่วยงานนะแพรบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างไม่พอ รับประกันตัวถังให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้และไมล์วิ่งอยู่ที่ 89,000 กว่ากิโลเนี่ยเข้าศูนย์ดูแล service ตลอดเลย มี warranty โครงสร้างนะมีตรวจสภาพรถให้ โดยบริษัทชั้นนำน่าเชื่อถือ ใครที่ตามหาอยู่คุ้มค่าเพราะป้ายแดงนะเปิดตัวอยู่ที่ 800,000 ปลายๆแต่ตอนนี้พี่ประหยัดไปแล้วหลายแสนบาทเหลือเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Toyota Revo 2.4e Prerunner แพรย้ำเลยนะว่าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้รถสำรองหน่วยงานดูแลมาพร้อมๆถึงเลยใครที่สนใจไม่ควรพลาด มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนไมล์น้อย 89,000 กว่ากิโลเท่านั้นใครตามหาอยู่รีบเลยนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ